สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผม วี พี เจ เค เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod มา เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Minecraft นะ วันนี้ไม่ใช่ Minecraft นะ จะเป็น mod Free Fire เนาะ เออ ไม่โดนแบนนะทุกคน ก็ mod นี้เลย น่าจะมีคนใช้เยอะเหมือนกันนะ mod นี้ ก็คือกดเข้าไปเลยนะสำหรับใครที่ใช้ไม่เป็นเนาะ กดเข้าไปเลย แอปนี้มันมันค่อนข้างแหลกเลยสำหรับผมนะ อืม นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนนี่นะครับ ก็เลือก mod ตามใจตามใจเลยนะครับ เลือก mod ตามใจเลย อันนี้มันดาวน์โหลดแล้วเนาะ ผมผมจะเอาเป็นอันที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนาะ เออ อันไหนว่า อย่างนี้แล้วกัน นี่ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดไปเลย เดี๋ยวมันก็จะมีโฆษณาขึ้นชัวร์ชัวร์นี่ไง ว่าแล้ว อืม ก็โฆษณาก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ ก็ให้กดสีเขียวไปนะ แล้วก็กดออกนะ ไปให้ห้าดาวด้วยนะทุกคน เออ ก็มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็น mod skin ปืนนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนอันนี้นะครับ มันก็จะได้อะแต่ผมจะเอา mod ออกเพราะว่าผมผมไม่เล่นนะ อันนี้ผม mod อันนี้ผมเล่นไปแล้ว ก็ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็กดเข้าเกมไม่ได้เลย ถ้ามันเป็นสีแดงแล้วก็กดเข้าเกมไปเล่นได้ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน ก็ขอไลค์เยอะๆนะ บ๊ายบายนะ